ไปบรรยากาศแบบชายทะเลบ้างครับที่บางแสนก็คึกคักนะครับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวทะเลบางแสนแน่นทีเดียวครับช่วงวันหยุดยาว แล้วก็นักท่องเที่ยวเองยังบอกด้วยนะครับแหมน้ำทะเลใสจริงๆฮะเชิญชวนให้ไปเที่ยวนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่หาดบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับหลังจากที่ทราบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากทีเดียวทยอยหลั่งไหลไปเล่นน้ำทะเลช่วงวันหยุดยาวหลายวันการจราจรตามเส้นทางต่างๆตอนนี้นะครับทั้งถนนข้าวหลามถนนอ่างศิลาปริมาณรถค่อนข้างมากครับตลอดทั้งเส้นทาง จากการสอบถามนางนุชนาถตันตมณีรัตน์อายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นนักท่องเที่ยวเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยมาจากจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับพาครอบครัวมาพักผ่อนวันหยุดยาว แล้ววันนี้มาที่บางแสนเนี่ยแหมประทับใจมากน้ำใสแบบนี้เลยฮะครับ
ค่ะอืม
แล้วก็ชายหาดสะอาดครับรู้สึกว่าเหมือนได้มาพักผ่อนได้รับอากาศที่ดีก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวบางแสนช่วงนี้แหละน้ำใสมากนะครับแล้วก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยด้วยนะครับได้กระจายรายได้ให้กับประเทศไทยให้กับคนในพื้นที่บางแสนครับ
ค่ะ วันนี้มาเที่ยวบางแสนเอ่อน้ำใสไหมคะ
ใสขึ้นแล้วก็สถานที่ก็สะอาดค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วคนก็ไม่ได้พลุกพล่านมากแม่ค้าแม่ขายแถวนี้ก็เป็นระเบียบดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คือสุภาพมากขึ้น
ค่ะภาพมาคืน
ค่ะ
วันนี้ก็เกิดความประทับใจที่ได้ที่ได้มา
ใช่ค่ะมามาเรื่อยๆค่ะ